หลายช่องหลาย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้พอเที่ยงกับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอกันทรลักษ์อีกครั้งหนึ่งครับผม
สิเข้าบ่น้องวดนี้
มาติดตามตัวเลขกับกบด่างกบเผือกครับผมแต่ว่าพอดีพอเที่ยงว่าจะเดินทางไปหานายาอยู่บ้านบ้านนี้หยังก่อนนายาบ้านนายา
บ้านกะม่อนค่ะ
บ้านกระม่อนครับผมแต่ว่าเพิ่นก็มาร่วมกันอยู่นี่ครับอยู่บ้านของลุงดิดอยู่ที่กบเผือกก็เลยจะมาสอบถามความฝันเพราะได้ยินข่าวงวดที่ผ่านมาเพราะว่าก้อนหวยจะออกเพิ่นจะเห็นเป็นเจ็ดสองมึงเกิ่งเลยครับท่านผู้ชม ถึงว่างวดนี้นะย่าว่าถ้าจะไปเบิ่งกบด่างนั่นต้องไปใกล้ๆมือหวยจะออก เพื่อเพิ่นจะให้เนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงจะเอาความฝันของนายย่าก่อน ว่าเพิ่นได้เลขตัวใดเด็ดๆเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะไปครับไปฟังจากปากนายย่าว่ามื้อนี้ได้ ตัวใดเอาไปฝากท่านผู้ชม ไปครับไปฟังไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผม
หนึ่งสอง
สวัสดีครับนายย่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาว่าว่าย้อนความหลังให้ฟังก่อนแน่ ตอนไปเอาเห็นว่าเป็นเป็นเจ็ดศูนย์บัดนี้มันขึ้นจังไดนายย่า
บ่กะตอนที่มือเฮ็ดกะถามอยู่ค่ะว่าทางหน้ามันคือเลขสองก็บ่มีไผเว้านำเนาะ
โอ้
<laughs> ก็ว่าคือเลขสองอยู่ก็เลยกั้นไว้จ้า
แม่นบ่ โอ้
บัดมือเลขใกล้สิออกสองมันจังสัตว์
โอ้แต่แต่ว่านายย่าเห็นตั้งแต่มือพวกผมไปเอาน่ะไปถ่าย
จ้าก็ถามอยู่เนาะ
โอ
ถามอยู่ว่ามันคือ้เลขสองบ่ก็บ่มีไผเว้านำ <laughs> ก็แต่เว้าอยู่ว่ามันคือเลขสองบ่ทั้งเทิงเพิ่นคือหัวเลขสองอะนะ
โอ้ อืม เนาะ เอ้า แสดงว่างวดที่ผ่านมาน่ะย่า ได้หลายบาทอยู่ได้เห็นบ่
จ้า
เพิ่นมีโชคมีดวง
<laughs> ได้พอแล้วบุญอยู่
นานครับได้พอดีอย่างบุญอยู่ว่าซั่น
<laughs>
ว่าได้ฮอดสามแปดพุ่น
สามแปดบ่ได้เอาค่ะคิดไว้ซื้อแต่ลืม
ฝันแนวใดคือว่ามีสามแปด
บ่ตัวนี้เลขในใจค่ะคิดจ้าคิดว่า
โอ้เลขในใจ
เพราะว่าเลขในใจมันสิมีสามสี่แปดสี่สามแปดสามขุม
โอ้มีสามมีสามชุด
จ้าแต่ว่าเน้นสี่แปดกับสามสี่หลายว่าสามแปดมันออกแล้วก็เลยบ่เอา
สี่แปดสามสี่แล้ว
อ๋อ
จ้า
ก็แปดสามเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เพราะว่างวดมันออกมันเอาจะออกแปดสามครับท่านผู้ชมงวดเนาะ
มันออกไปสามมาสามแปด
แม่นมันออก
เลยบ่มัก
เพิ่นเลยบ่มักเพิ่นได้สามแปดเพิ่นเลยบ่มัก เอา บ่มักกะเป็นว่าเพิ่นก็ยังถือว่าโชคดีครับได้เจ็ดสองอยู่เนาะ
จ้า
งวดนี้ฝันดีบ่นะย่า
ฝันดีอยู่ว่าได้ลูกหวกหลายหลายอยู่ในหน้า
หน้าหน้านี่เป็นหน้านะย่าบ่
จ้า ว่าหลายแห้งไปน้ำมันเหลือหน่อยๆเนาะมันเหลือแต่ลูกหวก มีแต่โตใหญ่ๆ
โอ้คล้ายๆคล้ายๆน้ำคอนจังซี่ว่าซะ
บัดนี้ จ้ามันคอน
อืม
ก็ว่าสิสอนอยู่แต่ผู้อื่นเพิ่นไปสอนก่อนแต่เพิ่นเอาบ่หมดดอกเพิ่นให้เพิ่นเอาแล้วเพิ่นก็ยกให้จังซี่นะ
โอ้เขาเจ้ามาเอาก่อน
จ้า แต่เพิ่นก็ยกให้อยู่
แต่ว่าเขาเจ้าแบ่งให้ ก็ยังดีเนาะ
<laughs> จ้า
ยังดี
วันนี้น้ำมันก็ทะลักมาเต็มอีก แต่ก็คิดว่ามีหนึ่งอยู่ได้งวดนี้มันสิมาบ่หึ
หนึ่งเป็นหยังคือว่าหนึ่ง
มันมีน้ำ
เอามีน้ำคือว่าหนึ่ง
น้ำก็หนึ่ง <laughs> จ้า
โอ้น้ำนี่แปลว่าหนึ่ง
ตัวใดเนี่ยนะ
เอา
คิดว่ามีหนึ่งอยู่หอกจักสิหนึ่งหยังว่าหาหนึ่งหรือว่าอีหยัง
หาหนึ่งนี่
แปลว่าหน้าเด้หน้าก็หา
โอ้หน้าหน้านี่จะแปลว่าหา
หวกก็บ่หาบ่หรือหวกก็เก้า
ผมบอกบ่ฮู้จักก็ว่าแต่ละคนจะแปลบ่คือกันเนาะแม่นบ่ป้า
จ้าเขมิ้นพอสิ
อ่านั่นแหล้วขั้นแปลเล่า
จ้าไปเล่าก็หาหนึ่ง
บ่แม่นบ่ โอ้แต่ว่าน้ำน้ำนี่จะเป็นเขมรนี่เพิ่นจะเป็นแปลเป็นหนึ่งเนาะ
จ้า
พอ
หรือเป็นลาวบ่
เป็นสามตัวมันบอกไม่บัว เป็นสาม
เออเออแม่นอยู่
ขมิ้นสามน้ำเหล้าเป็นหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งนี่จะเป็นแมนอยู่ลาวจะเป็นหนึ่งแมนอยู่ยังแมนครบนะนายาเพราะนายาเพิ่นบ่แม่นเขมรครับเพิ่นเป็นคนลาวอีสานเฮานี่ล่ะเนาะเป็นลาวอีสานเฮานี่ โอ้แสดงว่างวดนี้เป็นหาหนึ่ง หนึ่งหา
คิดว่าหาหนึ่งแต่ว่าเลขในใจนั้น คิดว่ามีสองสี่สอง สองเก้ากับสี่เก้าสามขุม
สองสี่สอง
บอสี่สอง
โอ้สี่สอง
กับสองเก้ากับสี่เก้า
สองเก้า สี่เก้า
จ้า
สี่สองสองเก้าสี่เก้าครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ามันมีสามขุมตลอดนะ
บ่หลายครับท่านผู้ชม
จ้า
อืม
สี่สองสองเก้าสี่เก้าเหรอ
แมน
อ้าวนายาอันเลขที่ว่าเว้ามาก่อนอันนี้แปดสามสี่แปดตัวใดมันคือหยัง
แปดสามมันเป็นงวดแต่ก่อนแอดมินไอ
งวดก่อน <laughs> กับบ่มักมันออกแปดสามแล้ว
แอดมินไอนี่บ่ได้บ่ได้จูนเครื่องครับท่านผู้ชม
เออย้อน
แอดมินไอบ่ได้จูนเครื่องอันพอเที่ยงย้อนให้ฟังซื่อ
คือว่ามันออกแล้วก็เลยบ่เอาจังซี่นะ
โอ้ค่ะ
เก่านี่ตัวใหม่
ก็เว้ากับแฟนอยู่ว่ามันออกแปดสามเลยสิซื้อสามแปดคุ้มเดียวแต่ก็ลืม
ลืม
<laughs> จ้า
เรื่องอีกอย่างมันเป็นเลขที่ออกแล้วเนาะเฮาก็เลย
จ้าเลขออกแล้วก็บ่มักนำแน่
เฮาเฮาก็เลยบ่ได้ใส่ใจหลายเนาะ
จ้า
ครับ อ๋อ
เพิ่นว่าเจ้าถือเท่าใดได้ยินเจ้าว่าสิเอาตัวเก่าพุ่นนะก็บ่เอาแล้วว่ามันออกแล้ว
ดวงมีซ้ำนั่นช่วงใดได้เจ็ดสองครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ถือว่า
จ้า
เพิ่นมีโชคมีลาภอยู่ดอก
ใช่ใช่ใช่ สุดยอด
โอ้อันนี้จะมีอยู่
สิบ่ได้
สี่เก้า
จ้าสี่เก้าสองเก้ากับสี่สอง
สี่สอง อ่าสี่เก้าสองเก้าสี่สองครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หาหนึ่งหนึ่งหาครับเป็นเลขเป็นความฝัน ฟังดีๆแล้วครับท่านผู้ชมถ้าความฝันนั่นที่ว่านายาว่าได้ห่วงจากคนเขาเจ้าไปเอาอยู่หน้านายานะครับเพิ่นได้มาจนเบิดอะละแต่เพิ่นมาแบ่งปันให้นายา
เพิ่นก็เอาบ่หลายเพิ่นก็เหลือไว้ให้หลายอยู่
โอ้เพิ่นให้นายาหลายกว่า
ว่ามันหลายแฮง
อืม
หลายมีแต่ลูกฮวก บัดนี้บ่มีตัวน้อยมีแต่ซ้ำปูมือ
อืม ครับโอ้
หัวกบ
จ้าฮวกกบฮวกอีหยังสิใหญ่แท้เจ้าของก็ยังว่าว่าไปเลาะว่าสิเอาก็บ่เพิ่นไปสอนก่อน
อืม
หนูขอถามหน่อยค่ะนายาอ่าในเลขสามคุ้มที่นายาเอ่ยมานี่สี่เก้าสองเก้า
ว่า
สี่สองนี่
เลขในใจ
นายามักตัวใดที่สุดคะ
เออมีตัวมากบ่
แบบ
ก็มักอยู่สองเก้าละ
โอ้มักสองเก้า
สองเก้านี่คือสุดๆแม่นบ่คะเอ๊ะสองเก้าตรงกับเลขปีไหนนะ
เลขปลีไงคะ
เลขปีกล้วย
เออ
ปีกล้วยแม่แม่แม่ยา
ปลีกล้วย
แม่ตานี่เพิ่นให้
แม่ย่าตานี
แม่แม่แม่ตานี่เพิ่นให้
ตัวนี้ตัวเน้นเลยนะคะสองเก้า
แม่นสองเก้า
นายามักพิเศษเลยนะคะ ก็ลองนำไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะลองนำไปพิจารณาเบิ่งสำหรับใครที่แบบว่าเอ่ออาจจะบ่อยากเล่นเบิดนะคะ อยากเล่นแค่ชุดสองชุดก็อ่ะลองไปเบิ่งนะคะสองเก้าที่นายามักนะคะสองเก้าเก้าสองเนาะขึ้นบนขึ้นล่าง
แม่น
กับหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะเพราะว่าถือว่าฝันดีได้
ไปกลับนะคะ อ่าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ฝันดีได้ได้หัวบักหลายนี่เขาเจ้าแบ่งให้พร้อม
แปลว่าเลขคือสิเข้าอยู่สามคุ้มนี่นะคันแปลว่าได้ของคือเลขสิเข้าเห็นว่าที่เว้าว่าที่เห็นว่าคือเลขสองนั่นเลขมันเข้าแล้วก็ฝันว่าได้อีโปมนั่นนะ
อืม อ๋อ
<laughs> ขุดได้บักหลายน่ะมันก็เข้าอยู่เด้ครับ
อ๋อ
นี่ยังสิเข้าร้ายแล้วนะหวกร้าย
<laughs>
โอ้บอกง่ายๆคือนายย่ามีเลขสามชุดนี้อยู่แล้วมันซะ
จ้ามีอยู่แล้ว
เลขสามชุดเป็นสี่เก้าสองเก้าสี่สองนี่ครับท่านผู้ชม
จ้า ภายในสิบมื้อสิฮู้เลยว่าได้มาแล้ว
โอ้บัดนี้จังมาฝันมาฝันว่าได้หวกหลายๆนี่
จ้า จ้า
โอ้แสดงว่าเน้นหนักก็ยังนายย่าเว้าครับท่านผู้ชมเน้นหนักๆก็คือสองเก้าเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าท่านใดทุนบ่หลายครับอยากหนักตัวหนึ่งก็ให้เป็นสองเก้าครับผมตัวกันก็น่าจะเป็นสี่เก้าสี่สองหนึ่งห้าก็แล้วแต่ว่าเนาะครับถ้ามักตัวเดียวตูมตัวเดียวครับผมเนาะ
อ่าแต่ว่าเลขในกบด่างของนายานี่ยังบ่เห็นแม่นบ่คะ
เห็นอยู่มันบ่ชัดมันต้องใกล้ๆมื้อสิออก
อื
โอ้
มือเลข
จ้า
ต้อง
ม
ออกนะ
ใกล้ๆมื้อสิออกเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นสิบ่บอกเลยได้คันแม่นบ่ใกล้มื้อ
อ๋อเพราะเพิ่นบอกมาอันจะตรงเลยเนาะ
จ้า
แล้วนายาคิดว่ามื้ออื่นนี้วันพระเพิ่นสิมีหยังมามาบอกมาเข้าความฝันอีกบ่คะ
วันพระคือสิ เก็บดอกไม้ขอเพิ่นก่อน
โอ้จะขอกบ
ขอ
จ้า
ด่างเนาะค่ะเนาะ
แล้วพอดีวันที่สามสิบหลังวันพระเฮาจังมาพอดีแม่
วันที่สามสิบคอยไปเบิ่งจ้า
แม่นแม่น
เฮาจังมาไปเบิ่งไปพาท่านนี้ท่านนี้ไปพาท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
เอ่อ
มาบัดนี้จะพาไปถามนักขวัญเพิ่นนั่งข้างหลังเพิ่นบอกปากอยู่แต่ว่าก็แม่นได้ครับท่านผู้ชมฮะบ่ได้หยังบ่
<laughs> เอาบ่ทันได้หยัง
ว้ายคือออกตัวไว้แท้อุตส่าห์ว่าสิพาไปเอาอยู่มื้อแลงนี่โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเอานักขวัญว่าบ่ได้หยังครับท่านผู้ชมเนาะแสดงว่าอาจารย์เฮาก็เอาเป็นของนายาซะก่อนครับส่วนกบด่างนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งเมื่อวันที่
เออ
สามสิบก็คือมื้อวันมื้อลื่น
เออ
เนาะมื้อลื่น
เสียดายเนาะคันเราบ่บ่มีโชคเนาะว่าซั้นก็ได้ยินคำน้ายาเพิ่นเว้า
เก้าสามสิบ
เออ
ก็ถึงว่าไงถึงว่าครับ
ก็เว้าอยู่เนาะเว้าเจ้าอยู่ทางหลังแม่นบ่มื้อนั้น
คันไปเบิ่งหยังก็สร้าง กับกับพยายามบอกกัน
มื้อเว้าว่าสองอยู่ทางหน้าเจ้าอยู่ทางหลังเนาะเว้าอยู่มื้อนั้น
คันเฮาไปเบิ่งหยังก็สร้างเฮาต้องให้เจ้าของเพิ่นส่องเพราะเจ้าของเพิ่นเพิ่นถือว่ามีโชคเฮาจะฟ้าวแนะนำก่อน
เราอยู่ทางหลังนี่ล่ะก็เลยถามว่าเห็นบ่คือเลขสองสินะ
เพราะว่าคัน คันหมู่เฮาไปส่องเบิ่งปั๊บนี่ก็เห็นตัวนั้นตัวนี้แล้วบัดนี้เพิ่น
แม่นมันเป็นหัวซื่อๆนะ
ก็จะเบิ่งนำเฮาไปบัดนี้เพิ่นก็เลย
บัดนี้มื้อเลขออกมันจั่งชัดใกล้ๆมื้อสิเลขออกเพิ่นจั่งสิยาวลงมา
หลงของเจ้าของ อืม ครับฉะนั้นแล้ววันที่สามสิบเดี๋ยวต้องให้นายย่าเป็นคนซองให้ครับท่านผู้ชม โดยพอเที่ยงนี่จะปิดปากไว้เงียบๆสิบ่เบิ่งให้นายาเว้าไปเบิดซะก่อนเนาะว่าได้เห็นตัวนั้นตัวนี้เฮาจังเอาน้ำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมีโชคมีดวงครับท่านผู้ชมเฮาก็ต้องติดตามต้องเอาน้ำคนมีโชคมีดวง เฮาจะไปเว้าชี้นำเพิ่นมันก็พาพาเพิ่นผีบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเฮาผีเองเด้เฮาน่ะพาเพิ่นผี
เออ เออ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังดีเพิ่นยังไปกลับฟื้นขึ้นของเพิ่นได้ไปเบิ่งขนาดเฮาพาว่าเจ็ดหาเจ็ดหาเรายังไปได้เจ็ดสอง ถือว่าดวงดวงหลายเติบแล้วครับ
กันไว้
หนูถามอีกเนี่ยค่ะนายาอ่ากบด่างที่ว่าอยู่บ้านนายานี่เพิ่นออกขาวหลายเติบบ่คะ
เริ่มออกขาวแล้ว
โอ้เริ่มออกขาวนะคะ
อ๋อ
แม่นสิทั่วโตแล้ว
เนาะ โอ
แต่ว่าแต่แต่ว่าแนวเบิ่งนี่ตัวเลขยังเห็นอยู่เนาะ
้
จ้า
อืม
ยังเห็นอยู่
ครับผมเอาคลิปนี้พอเที่ยงก็จะ
ข้าวเดียวสิเป็นขาวละจานดำ
สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผมก็คือตัวเลขที่นายาเพิ่นคิดไว้ในใจเพิ่นอยู่แล้วว่าเพิ่นคันไปประมาณจักเจ็ดมื้อแปดมื้อเพิ่นจะได้ตัวเลขในใจเพิ่นอยู่แล้วครับแกงครึ่งงวดที่ผ่านมานี่ครับก็คือสี่เก้า สี่สอง สี่เก้า สองเก้า สี่สองเนาะได้เลขชุดนี้ไปแล้วก็ไปฝันดีครับว่าได้หวกเต็มหนึ่งแต่เพิ่นแปลให้หวกกับน้ำนี่แปลเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับผมก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel เนาะมีที่เฮาขาดบ่ได้ก็ขอบคุณนายาครับผมที่ให้
จ้าจ้า
ความฝันให้ตัวเลขเด็ดๆเนาะครับเนาะไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมกายท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีครับผมโชคดีและโชคดีก็จักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะให้ถูกหวยรวยเบอร์กันสุขทุกคน
จ้า อืม
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันวันที่สามสิบเดี๋ยวจะพาไปติดตามกบด่างของนายาใจนายาซ่องให้ครับวันนี้
ขอให้รวยๆหมดซุคน
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนายาครับขอบคุณหลายๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนา
ครับไปครับ
สวัสดีค่ะ
ยา